สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปในการสาธิตการทำนิทานส่งเสริมการอ่าน ที่เราได้อบรมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นนะครับผมจะเปิด Chrome ขึ้นมา แล้วก็เข้า Canva ก่อนเลยนะครับ โดยการพิมพ์ใน Google ว่า Canva นะครับ แล้วก็กด Enter ไป แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ Canva ได้เลยครับ ทีนี้ Canva เนี่ยมันเขาจะทำการเซฟให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรเขาก็จะเซฟให้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เน็ตนะครับ คลิกเริ่มต้นนะครับ คลิกไปที่สร้างดีไซน์ เลือกวิดีโอนะครับ แต่ของท่านจะไม่มีเพื่อการศึกษาเหมือนผมนะฮะก็ไม่เป็นไรก็คลิกที่วิดีโอเฉยๆนะครับ จากนั้นให้คลิกบวกนะครับ ตรงนี้ผมจะลองเอามาสักสามเฟรมก่อนนะครับ ซึ่งท่านสังเกตเห็นว่ามันจะมีเส้นตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าเรากด play เส้นตัวนี้จะวิ่งนะครับไปทางด้านขวา ถ้าเขาวิ่งไปอยู่โซนไหน เฟรมนั้นก็จะขึ้นข้างบนนะครับ ก็จะโชว์หน้าที่อยู่ในเฟรมนั้นนะครับ โอเคนะครับ นี่คือพื้นฐานนะครับ คราวนี้เราจะทำการไปสร้างตัวนิทานขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการนะครับไปเข้า Gemini ให้ท่านคลิกเปิดแท็บใหม่นะครับ เลือกอพิมพ์ว่า Gemini ใน Google นะครับ จากนั้นคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ Gemini นะครับ Gemini เนี่ยเราก็จะทำการใส่นะครับตัว prompt นะฮะยกตัวอย่างเช่น ช่วยแต่งนิทาน เกี่ยวกับหมูน้อย พร้อมคติเตือนใจโอเคนะครับ เขาก็จะทำการแต่งนิทานให้เรานะครับ เรื่องหมูน้อยผู้กล้าหาญนะครับ พร้อมกับคติเตือนใจให้เรานะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเอารูปเข้าไปเพื่อให้เขาแต่งจากรูปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะกดที่อัปโหลดรูปภาพด้านล่างนี้นะครับ กดรับทราบ และกดไปที่อัปโหลดรูปภาพอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะเอารูปแมวน้อยนี้นะครับ กด Open นะครับ แล้วเราก็บอกว่าช่วยแต่งนิทานจากภาพนี้พร้อมคติเตือนใจ เขาก็จะทำการ generate ตัวนิทานให้เราจากภาพที่เราได้ import เข้าไปให้เขานะครับ อ่าเราจะได้เรื่องแมวน้อยตาโตนะครับ ก็เหมาะกับ character ตัวรูปภาพนะครับอ่าและพร้อมกับคติเตือนใจนะครับด้านล่าง โอเคนะครับ คราวนี้เราจะทำการดาวน์โหลดตัว เอ็ม พี สาม นะครับ เป็นไฟล์เสียงตรงนี้นะฮะ ได้อย่างไรนะครับอ่าเราให้เริ่มจากการที่คลิกขวาที่ว่าง เลือกตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านคลิกไปที่ Network นะครับ เมนู Network แล้วกดไปที่ Media นะครับ จากนั้นให้ท่านคลิกที่ฟังตรงนี้ได้เลยนะครับ
นิทานเรื่องหมูน้อยผู้กล้าหาญ
อ่า ท่าน
กาลครั้งหนึ่งนานมา
โอเค พอเราเริ่มเล่นแล้วเนี่ย อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ ก็คือท่านอย่าเพิ่งไปฟังก่อนนะครับ ให้ท่านคลิกหน้านี้ก่อนแล้วก็ค่อยกดตรงนี้นะครับ ฟังเขาก็จะขึ้นมาให้นะครับอ่าทีนี้เราได้แล้วปุ๊บเนี่ย ให้ทำการคลิกขวาที่ตัว เอ็ม พี สาม ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ Open in New Tab นะฮะ
นิทานเรื่องหมูน้อยผู้กล้า
และ เราก็จะได้หน้านี้ แล้วเราก็จะไปที่ สาม จุด แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ ได้ง่ายๆนะครับ อ่า ก็เป็น แล้วผมจะพิมพ์นะครับ ตั้งชื่อว่า เอ็ม พี สาม นะครับ ขีดหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็กดเซฟลงไป โอเคครับ ทีนี้ผมจะมาสาธิตถ้าหากว่ากรณีที่ตรงนี้คุณครูไม่ขึ้นนะครับ เราจะใช้วิธีการ อ่า generate โดยใช้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า ผมจะสาธิตนะครับ โดยการไปเปิดแท็บใหม่ขึ้นมา แล้วให้ท่านนะครับพิมพ์ว่า ตัว ที ที เอส นะฮะ free นะฮะ ที ที เอส ฟรี ดอท คอม นะครับ อ่า ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ ที ที เอส นะฮะ ฟรี ดอท คอม นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงช่องนี้นะครับ เราก็ไปก๊อปนิทานมานะครับ อ่า โดยการนะครับ อ่า นิทานเรื่องหมูน้อยผู้กล้าหาญนี่นะครับ ก็พร้อมกับคติเตือนใจ ทำการคลิกขวาคัดลอกมานะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ เอ่อ เจอโฆษณาเรากดกากบาทออกนะครับ อ่า ไม่มีอะไรนะครับ คลิกขวาเลือกวางนะครับ แล้ว อ่า ตัวนิทานก็จะเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกภาษาตรงนี้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็จะพิมพ์ ที เอช เอ ไอ นะครับ แล้วก็เลือกไทย ถ้าท่านตามไม่ทันให้ท่านคลิกหยุด stop วิดีโอ แล้วก็ค่อยทำตามผมไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราจะเลือกนะครับ เป็นเสียงผู้ชาย
ชีวิตที่คุณกำลังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ยังเป็นความฝันของคนนับล้าน
ก็ได้
ดังนั้นจงพอใจกับชีวิตของคุณ
หรือจะเลือกเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับ
ชีวิตที่คุณกำลังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ยังเป็นความฝันของคนนับล้าน
อ่า
ดังนั้นจงพอใจกับชีวิตของคุณ
เสมอจงมีความสุขในทุกช่วงเวลาของชีวิต
โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นผู้ชายเลยแล้วกันนะครับ แล้วให้ท่านกด convert now นะครับ อ๋อพอดี ลำโพงมันมันมันหลุด <laughs> ก็เลยไม่ได้ฟัง
นิทานเรื่องหมูน้อยผู้กล้าหาญ
โอเคครับ
การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
หลังจากนั้น เลื่อนขึ้นด้านบนครับ
ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีหมูน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่กับครอบครัวของมันหมูน้อยตัวนี้
อ่ะตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ เอ็ม พี สาม มาเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมเลือกเป็นเสียงผู้ชายนะครับ แล้วเราก็กดไปที่ ตัวดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ดาวน์โหลด เอ็ม พี สาม อ่ะแล้วเราก็ทำการเซฟนะครับ เซฟตัวไฟล์นี้ลงไปนะครับ ก็จะได้ เอ็ม พี สาม แล้วเหมือนกันนะครับ อ่า โอเคนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้ไฟล์เสียงมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เรากลับไปที่ตัว Canva ให้ท่านไปที่อัปโหลดทางด้านซ้ายมือ กดคลิกอัปโหลดไฟล์ เลือก เอ็ม พี สาม นะครับ อ่า ตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวแรกหรือตัวที่สองก็ได้นะฮะ อ่ะสมมุติว่าผมเอาตัวที่เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็จะทำการอัปโหลดเสียงขึ้นมา จากนั้นให้ท่านลากเสียงนะครับ ตรงนี้ลากลงไป แล้วก็เอาไปวางท่านด้านล่างนะครับ เฟรมนะครับ แบบนี้ แล้วท่านลองคลิกเล่นดูครับ
นิทานเรื่องหมูน้อยผู้กล้าหาญ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีหมูน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่
อ่ะ คราวนี้ก็คือ อ่าในส่วนนี้นะครับ เฟรมแรกเนี่ยผมจะเอาไว้สำหรับ การใส่ หน้าปกของเรานะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะมาเริ่มที่เฟรมที่สองนะครับทีนี้เฟรมที่สองเนี่ย คือท่านจะสังเกตเห็นเส้นเสียงไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มันเขาเขาจะหยุดวรรคในการพูดนะครับ ตัวที่มันซิกแซกนี่ก็คือเส้นเสียงพูดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองเล่นดู
แล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีหมูน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่กับครอบครัวของมัน
อ่ามีหมูน้อยตัวหนึ่งนะครับ มีหมูน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่กับครอบครัวของมัน นั่นหมายความว่าอ่าผมจะต้องไปหารูปหมูใช่ไหมครับ ที่อาศัยอยู่กับครอบครัวนะครับอ่าคราวนี้อ่าเราจะไปเริ่ม generate ตัวรูปภาพมาใส่แล้วนะครับ เราก็กดไปที่บวก นะครับ แล้วก็ไปเข้า Leonardo นะครับ Leonardo เอ ไอ สะกดตามนี้นะครับ Leonardo นะครับ เอ ไอ นะครับ จากนั้นให้คลิกนะฮะเป็นตัวไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ ตัวที่เป็นรูปนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะคราวนี้เราจะทำการล็อกอินนะฮะ ก็กด run app ตรงนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้เรา ทำการล็อกอินเข้ามานะครับ เหมือนที่เราได้ล็อกอินในวันที่เราอบรมนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะ คราวนี้ให้เราไปเลือก generate นะครับ รูปภาพโดยไปที่เมนู image generation คราวนี้นะครับให้ท่านนะครับ เตรียมพร้อมที่จะ ตัวใช้ใช้ตัว prompt นะฮะ ทีเนี้ยไอ้ prompt เนี่ยเราจะใส่เฉพาะได้ภาษาอังกฤษนะครับ เอ ไอ เขาจะฉลาดในการทำให้เราแล้วรูปจะสวยด้วยนะครับ คราวนี้เราก็จะไปเปิดแท็บมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปเข้า Google Translate นะครับ โดยกดไปที่ เก้า จุดนะฮะ แล้วก็ไปเลือกตัว แปลภาษานะครับ เปิดแอปแปลภาษาขึ้นมา ฝั่งซ้ายให้ตั้งเป็นไทย ฝั่งขวาให้ตั้งเป็นอังกฤษ แล้วเราก็จะพิมพ์นะฮะ character ไปก่อนนะครับ เช่น ผม นิทานเรื่องหมูน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าหมูน้อย ตัวสีชมพู นะฮะ หมูน้อยตัวสีชมพู แววตา กลมโต อะไรประมาณนี้ฮะ character หมูมันไม่ได้มีใส่เสื้อผ้าอะไรต่างๆ ผมก็จะง่ายๆแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วผมจะ เอาตัวนี้นะครับ อ่า copy character ของของตัวละครเราเนี่ยเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกเอามาใส่ไว้ที่ เอ ไอ นะครับ ไปก่อนนะครับ อ่ะคราวนี้เราก็จะทำการ อ่า เราเราอย่าเพิ่ง generate ก็ได้นะครับ อย่าเพิ่ง generate ก็ได้ หรือจะ generate ไปก่อนดูก่อนก็ได้ อ่ะโอเค ดูซิว่าเขาจะ generate มาให้เราแบบไหนยังไงนะฮะ โอ้ เป็นหมูน้อยแบบนี้เลยนะฮะ <laughs> อ่ะ มันเป็นนิทานเนาะ ก็ อ่า อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการ อ่า ไป จริงๆ ถ้าอยากจะให้พลังในการ เอ ไอ เขาเขาเขาสูงนะครับ เราเปิดตัวนี้นะฮะ แต่ว่า เรา ตัวนี้เราเรา เราเราจะทำได้ในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าพอผมทำไปนานๆนี่คือเหมือนกับว่าเราเราเราเปิดไม่ได้แล้วมันต้องซื้อ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำการ ไปเพิ่มนะฮะ ตอนนี้ก็คือ หมูน้อย กับครอบครัว หมูนะฮะกับครอบครัวหมู Pig Family ตรงนี้นะฮะ แล้วผมก็จะทำการเอาไปต่อจาก Character นะครับ ของเขาแล้วก็ Full stop generate ลองดูครับ อืม จะได้รูปแบบไหนเนาะ <laughs> เป็นนิทานก็ ไม่เป็นไรนะครับ เด็กๆอ่าก็ก็โอเคนะฮะเนี่ยอ่าอาศัยอยู่กับครอบครัวใช่ไหมครับ อ่าแล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดมาฮะอ่าผมจะเอารูปนี้แล้วกันนะฮะอ่ากดดาวน์โหลดนะครับตรงนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็กดเซฟนะครับ อ๋อเดี๋ยวอีกเอารูปหนึ่งดีกว่าเอารูปนี้ดีกว่ามันจะมีความแตกต่างดี โอเคกดเซฟไปเลยนะครับคราวนี้เราก็ กลับไปที่ตัว Canva นะครับเราก็ไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วแล้วเราก็จะไปเลือกรูปมานะครับ อพอรูปเนี่ยมันจะมีอยู่ที่แท็บรูปวิดีโออยู่ในแท็บวิดีโอเสียงก็อยู่ในแท็บเสียงนะครับ แล้วเราก็ลากรูปมาทีนี้เราจะไม่ลากตรงกลางนะครับมันจะมาลากไปตรงกลาง เราจะลากใส่ตรงมุมฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะก็จะเต็มจอพอดี ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ
หนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีหมูน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่กับครอบครัวของมัน หมูน้อยตัวนี้ชื่อว่า
อ่าเห็นไหมฮะอาศัยอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยนะฮะ
นี้ชื่อว่า หมูหยอง หมูหยองเป็นหมูที่ขี้กลัวไม่กล้าทำอะไรมันกลัวแม้แต่เสียง
อ่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราสุดตรงนี้นะฮะเราก็เพิ่มความยาวไปนิดนึงนะครับแล้วเราก็ลองฟังดู
ไม่กล้าทำอะไรมันกลัวแม้แต่เสียงนกร้องกลัวแมวกลัวงู
ก็คือเป็นหมูน้อยขี้กลัวใช่ไหมครับเราก็ไป อ่า generate ว่าหมูน้อยนะครับ อ่า กลัวนะครับหมูน้อยกลัวนะครับ แล้วเราก็เอาไปต่อจาก character นะครับไป copy นะครับเอาไปใส่ที่ character ของเขาต่อนะครับตรงนี้เอาออกนะครับอันเดิมเอาออกแล้วก็ little pig is afraid นะครับก็ หมูกลัวนะฮะ ที่เขามีอาการกลัวนะครับ ก็ลองดูว่าเขาจะ generate มาแบบไหนนะฮะก็ลอง generate ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นคนก็พยายามใส่ character นะฮะ เอ่อกลัวตรงไหนเนี่ย <laughs> เอ่อ ก็ ไม่เป็นไรก็แต่ว่าอ่านแล้วผมจริงๆผมอยากจะให้หมูมันอยู่ในป่าดีกว่าเนาะก็จะได้เห็นนะฮะ ก็ ไปเพิ่มนะครับหมูน้อย อ่า อยู่ อยู่ท่ามกลาง ป่า มีอาการ หวาดกลัว อ่าโอเคนะครับก็เอาคำภาษาอังกฤษนี้นะครับไป ใส่นะครับ แล้วก็ลอง generate ดูอีกทีหนึ่งครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับเขาเขาจะเติมเติมตัว ตัวนี้ให้เราในทุกๆวันนะครับ แล้วถ้าเราใช้หมดก็ ค่อยเติมไปเรื่อยๆได้ อ่ะก็จะอยู่เป็นรูปภาพที่อยู่ในป่าเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้อ่ะแล้วเราก็เซฟนะครับเซฟแล้วก็กดเซฟไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่นะฮะอ่าอัปโหลดขึ้นมานะฮะอัปโหลดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วเราก็ลากตัวรูปภาพเนี่ยเอามาใส่ที่มุมนะฮะ อ่าแบบนี้นะครับอ่าก็ลองเล่นใหม่
ครัวของมัน หมูน้อยตัวนี้ชื่อว่า หมูหยอง หมูหยองเป็นหมูที่ขี้กลัวไม่กล้าทำอะไรมันกลัวแม้แต่เสียงนกร้องกลัวแมวกลัว
อ่าแล้วเราก็เพิ่มไปแล้วเราก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับ
แต่เสียงนกร้องกลัวแมวกลัวงู
อ่ะเดี๋ยวนะ
กลัวแมวกลัวงูกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่ะก็คือจะจบที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะผมก็จะลากเฟรมนี้มายาวๆถึงนี้เลย แล้วผมก็จะดูคำสั่งต่อไปนะครับเรื่องต่อไปเอการเล่าต่อไป
อย่าง วันหนึ่งขณะที่หมูหยองกำลังเล่นอยู่ตัวเดียวมันได้ยินเสียง
อ่ะเดี๋ยวยาวๆไปก่อนนะฮะ
หนึ่งขณะที่หมูหยองกำลังเล่นอยู่ตัวเดียวมันได้ยินเสียงกรีดร้องของแม่หมูหมูหยองตกใจมาก
เอ่อ ได้ยินเสียงกรีดร้องเนาะได้ยินเสียง ก็ไม่รู้ว่าอืมอ่ะเดี๋ยวลองฟังไปก่อน
ของแม่หมูหมูหยองตกใจมากมันรีบวิ่งไปหาแม่หมูทันใดนั้นมันก็เห็นงูใหญ่ตัวหนึ่งกำลัง
อ๋อ ก็คืออันนี้ก็อาจจะเป็นรูปที่หมูตกใจนะฮะ ก็ได้ยินเสียงตกใจอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ เหมือนเดิมครับก็หมูอยู่ท่ามกลางป่านะครับเพื่อที่เราจะต้องการป่าอยู่นะฮะตอนนี้ ก็ มีอาการหวาดกลัวก็เปลี่ยนเป็น ตกใจนะครับ มีอาการ วิ่งนะฮะวิ่ง ด้วยความ ตกใจ อะไรประมาณนี้นะฮะก็ ลอง เอาไปทำดูนะครับ ผมเองก็ ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ <laughs> ก็ เราก็ลองผิดลองถูกไปแบบนี้นะครับได้รูปอะไรต่างๆที่มันใกล้เคียงมันก็ดีนะครับ เด็กๆเขาก็ฟัง อ่าเขาจะวิ่งไปเนาะ โอเคนะครับอ่าผมจะเอารูปนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่นะครับอัปโหลดมาเหมือนเดิมนะครับอัปโหลดมาเหมือนเดิม ก็จะประมาณนี้นะครับก็ เนี่ยฮะแล้วก็สมมติว่าเขาเจองูเจออะไรเราก็ไป
กำลังเล่นอยู่ตัว
generate งูมาอีกอะไรเงี้ยฮะ ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็จนจบเลยฮะอ่ะทีนี้อ่ะผมจะทำการ ใส่ตัวหนังสือให้ท่านดูนะครับ เอ่อ เริ่มต้นเลยผมจะ เขียนนะครับ หน้าปกนะครับ เป็นนิทานนะฮะ นิทานส่งเสริมการอ่านนะครับ ตรงนี้นะฮะ นิทานส่งเสริมการอ่านนะครับ ลาก ท่านท่านคลิกตรงนี้เนาะ แล้วก็ลากตัวมุมเนี่ย จะเอาขนาดใหญ่ขนาดไหนก็ได้นะครับ เรื่องอะไรนะฮะ แล้วก็ต้องมีเรื่องนะครับ เรื่อง เรื่องอะไรเอ่ยนะฮะ หมูน้อยผู้กล้าหาญนะครับ อ่ะ copy มา เรื่องหมูน้อยผู้กล้าหาญเนี่ย คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ ลากที่มุมนะครับ อ่า ก็ใส่ชื่อเรื่องลงไป โอเค จากนั้นจัดทำโดยใครนะฮะ อ่า จัดทำโดยใคร ก็ อ่า ก็กด กดหัวเรื่องตรงนี้นะฮะ มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ใส่ชื่อนะครับ ลงไปนะครับ ปึ๊บ นะฮะ แล้วก็ใส่ชื่อโรงเรียนด้วยนะครับ อย่าลืมนะฮะ ก็จะได้รู้ว่าโรงเรียนไหนนะครับ โรงเรียน โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็คราวนี้เราก็เติมตัวรูปภาพนะครับ ก็ ไปเอารูปไหนก็ได้มาใส่ นะฮะ แบบนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้พอเราเอารูปมาใส่แล้วปุ๊บเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะอ่านยากใช่ไหมครับ ผมก็จะทำการคลิกที่รูป เอ้ย คลิกที่กรอบตัวข้อความไปที่ เอฟเฟกต์ นะครับ แล้วก็เลือกเค้าล่างตัวที่เป็นกรอบตรงนี้ อ่ะ ก็จะมีเส้น ตัวสีตรงนี้ก็เลือกเป็นสีขาว ก็จะ ให้มันตัดกับพื้นหลังนะฮะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เลือกตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีขาว ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาสีอะไรนะฮะ หรือจะคลิกนะฮะ กด กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดชิปค้างไว้ ชิปค้างไว้นะฮะ แล้วก็คลิกคลิกคลิก แล้วก็เอฟเฟกต์ทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แบบนี้ก็เลือกทีเดียวเลยนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ อ่า นี่คือหน้าปกนะครับ ถ้าจะใส่รูปท่านด้วย ก็จะยิ่งดี อ่า จะได้รู้ว่าเป็นใครนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ แต่อย่างของผมนะฮะ จะสาธิตนิดนึงว่า อ่า ถ้าใช้ตัวโปรนะครับ มันจะสามารถลบพื้นหลังได้โดยการแก้ไขรูปภาพ นะฮะ อ่า เดี๋ยวคลิกที่รูปภาพก่อน แล้วเลือกแก้ไขรูปภาพ เนี่ย กด background remove ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีพื้นหลังแล้ว นี่คือ Canva เขาเก่งครับ Canva เขาจะเก่ง โอเค ถ้าท่านไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ว่ากัน อ่า คราวนี้สมมุติว่าเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนจนจนจบนิทานใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะส่งนะครับ เราจะทำยังไง เราก็กดไปที่แชร์นะครับ กดแชร์แล้วเลือกคุณเท่านั้นที่เข้าถึงได้เนี่ย เปลี่ยนนะครับ เป็นทุกคนที่มีลิงก์ จากแก้ไขได้ก็เปลี่ยนเป็นดูได้อย่างเดียวนะครับ จากนั้นก็คลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการนะครับ ไปเปิดกลุ่มนิเทศสุรินทร์เขตสองนะครับ อ่า แล้วก็คลิกเข้าไปสู่เว็บไซต์กลุ่มนิเทศนะครับ จากนั้นให้ท่านเลื่อนลงมาทางด้านล่าง คลิกคลังสื่อนิทานส่งเสริมการอ่าน แล้วเราก็จะทำการนะครับ เพิ่มนิทานตรงนี้นะครับ ตรงเมนูนี้ ใส่ชื่อของท่านเลยนะครับ นาย อาชาในมั่งมี สมมตินะฮะ โรงเรียน อนุบาลท่าตูม อะไรเงี้ย เอ้ย ท่าตูมเอาไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเอาอนุบาลชุม อนุบาลรัตนบุรี อ่ะ โอเค ชื่อเรื่องนะครับ ชื่อเรื่องก็เป็น อ่า หมูน้อยผู้รักผจญภัยใช่ไหมฮะ เนี่ย หมูน้อยผู้กล้าหาญ โอเคครับ แล้วก็เอามาใส่หมูน้อยผู้กล้าหาญ ทีนี้ก็ลิงก์ ลิงก์ตัวนี้ก็ท่านก็ไป Copy ตัวที่ผมบอกครับ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็เอามาวางนะครับ ตรงนี้โดยการคลิกขวาเลือกวาง อ่า แล้วก็จะได้ลิงก์มากดบันทึกเลยนะครับ อ่า เมื่อกดบันทึกแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตัวระบบก็จะทำการอัปเดตของเราขึ้นมา แล้วเราก็ลองกดเล่นสื่อดูนะฮะ ปึ๊บ เนี่ยมันจะเข้ามาที่โปรเจกต์เราไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองดู จริงๆ ถ้าเราเป็นเจ้าของ Account เราก็จะสามารถแก้ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคนอื่นเข้ามาคลิกดูเนี่ย เขาจะแก้ไม่ได้นะครับ เขาจะแก้เราไม่ได้ เพราะว่าเรามีการตั้งค่าให้ดูได้อย่างเดียว ก็เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับเกียรติบัตรได้เลยนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ